ท่าเขานะครับก็เอามือไขว้หลังแล้วก็โยกนะฮะ
รัก ไม่รู้อยู่อย่างคนที่ไม่มีสิทธิ์ก็เลยต้อง รู้สึกภายในใจ ไว้คนเดียว ไม่เป็นไร เธอก็มีความสุขแล้วต้องการเท่านี้ ก็ไม่รู้จะหยุดรักยังไง ก็เลยต้องรักเธอไปในใจก็แล้วกันเธอไม่หันมามองก็ไม่เสียใจสักครั้ง แค่ให้ฉันมีคนให้ดูแล ในบางครั้งบางคราวก็เพียงพอแล้วใจเธอจะรักใคร แต่ฉันก็รักเธออยู่ดี แค่เพียงมีห่วงใย อยู่ไกลๆก็ยังดีกว่า เธอไม่เห็นค่า ก็เข้าใจและไม่เคย คิดน้อยใจ ไม่เป็นไร แต่รักเธอก็มีความสุขแล้วต้องการเท่านี้อ้าวก็ไม่รู้จะหยุดรักยังไง เลยต้องรักเธอไปในใจก็แล้วกันเธอไม่หันมามองก็ไม่เสียใจสักครั้ง แค่ให้ฉันมีคนให้ดูแล ในบางครั้งบางคราวก็เพียงพอแล้วใจเธอจะรักใคร แต่ฉันก็รักเธออยู่ดี
เอาเพลงของคุณภาคินมาร้องนะฮะ ของขวัญวันเกิดปีนี้ก็คือนะฮะ คุณจะได้ค่าลิขสิทธิ์ที่เราเพลงนี้มาร้องนะฮะ มูลค่ามาไม่ถึงห้าสิบบาทนะครับเอาไปเลยนะฮะ
ไม่เป็นไร แต่รักเธอก็มีความสุขแล้วต้องการเท่านี้ ก็ไม่รู้จะหยุดรักยังไง เลยต้องรักเธอไปในใจก็แล้วกันเธอไม่หันมามองก็ไม่เสียใจสักครั้ง แค่ให้ฉันมีคนให้ดูแล ในบางครั้งบางคราวก็เพียงพอแล้วใจเธอจะรักใคร แต่ฉันก็รักเธออยู่ดี
จบแล้ว จบงี้แหละ เออเวลาเขาจะจบก็จบง่ายๆงี้แหละเออนะฮะ นี่ไงทุกคน ของขวัญวันเกิดนะฮะ ดีไหม อืมถ้าลิศไม่เอามาร้องเนี่ยไม่มีใครร้องแล้วนะ ฮะ อะไรนะฮะ เพลงเพราะ อ๋อเออ เพราะเอ้าก็เพราะไงฮะเพราะนะฮะเพราะนะฮะเพราะจ๋า อ๋อขอบคุณครับขอบคุณนะฮะ อย่าลืมไปแบ่งพี่โน้พี่กินคนเดียวก็หมดแล้ว ขอบคุณฮะ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ฝากให้พี่โน่ไม่ให้พี่โน่เองอะฮะ <laughs> อ๋อของคุณดีดนะครับคนหน้าตาดีไม่มีแฟนนะฮะ ฮะ อ๋อเจองี้ฟินเลยนะฮะ ครับ อะไรฮะอ๋อ จ๋า อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะฮะ ครับ จ๋า ค่อยๆเดินนะจ๊ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากจริงครับขอบคุณครับ ฝากก่อนนะครับโอเคนะฮะ ของที่ฝากพี่โน่นะครับไม่สัญญาว่าจะถึงหรือเปล่านะฮะ <laughs> นะฮะก็ วันนี้ก็สุขสนานมีความสุขใช่ไหมฮะทุกคน ผ่านไปแล้วห้าเพลงนะพวกเรา ตายแล้ว ฮะ หลายเพลงแล้วนะฮะ ก็บอกว่าหลายเพลงแล้วไง ก็บอกแล้วไงว่าหลายเพลงแล้ว เออ ฮะ เนี่ย อ่ะนะฮะเพลงต่อไปที่จะร้องนะฮะอ่า บอกเลยว่าเป็นเพลงใหม่ล่าสุดนะฮะที่เอามาร้องเลยทีเดียวเชียวนะฮะ อืมคิดว่าทุกคนในที่นี้นะครับคงจะชื่นชอบแล้วก็ร้องตามกันได้อย่างแน่นอนนะครับ อ่ะ อย่างอย่างเงียบสิใจคอไม่ดีเลย อ่ะถ้างั้นไปฟังเพลงนี้กันเลยนะครับ Please ครับ